เด็กจิ๋ว
คะ
ป้าว่าคิดไอเดียออกแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
คอกเบบีหนูอะ มาใช้ดีกว่าค่ะ
เอาคือเมื่อก่อนโม่รอดได้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นโม่รอดได้ตอนนี้ป้าว่ารอดไม่ได้แล้วล่ะมาลุยค่ะไป อยู่ไหนคะห้องเก็บของค่ะ
ลองดูค่ะ
อ้าว โมออกมาได้ไงคะเด็กจิ๋ว
มันผลักได้
โมเข้าไปอยู่นี้เลยครับโม
นั่งดีมันจะขึ้นไปบนตัก
ไม่เอาอ่ะ
นั่ง
ใช้ปลาเป็นเหยื่อล่อ
นั่ง
เดี๋ยวอุ้มโมไปเร็ว
เฮ้ย โอเคไหม เราสนิทกันเลยอย่าออกโอเคไหม
คุมโม่ดีนะเดี๋ยวป้าไปเอาข้องมาให้ค่ะ
นี่คือป้าจะเข้าคลิปด้วยใช่ไหมคะ อ๋อแขกรับเชิญอันดี
มาแล้วค่ะเด็กจิ๋วจ๋า
โอ้
จัดการไหนดีคะ
เฮ้ยแบบนี้หัวมันรอดได้นะแต่ตัวมันไม่ได้
ไม่ได้เขาโตแล้ว
หัวได้ตัวไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อโอเคลองดู
ถามว่าไม่ได้แล้วค่ะเขาโตขึ้นตั้งเยอะแล้วค่ะลูก โม รอโมไปไหนเด็กจิ๋วรอโมไปไหนคะโมทางนี้ค่ะทางนี้
ไปนู่นไปนู่นโอ้โมโม่ไปนู่นไปนู่นเฮ้ย
หล่น
ป๊าปิดเลยปิดก่อนปิดก่อน
เอาไปเลยต้องเข้าไปก่อนสิ
ปิดก่อน เพราะเหตุใดด้วยนะ
ฮะ
เพราะเหตุใด
เหตุใด
เอ้า
อ่ะเรียบร้อยค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
ก็เขา สไลเอหอยหีบ
ที่ไหนเขียนคะ
แล้วก็ต่อเต่าสลุอุ
อ๋อก็คำนี้เขาจะอ่านว่าเหตุค่ะลูก
เหตุใด
เหตุค่ะ เด็กจิ๋ว
เหตุ
work เห็นไหมคะโมออกมาไม่ได้ เรียบร้อยค่ะ เจ๋ง
เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว ขอสกูตเตอร์ก่อนนะคะ
เอา
เพราะเหตุใด มูชอบกลัวอันนี้
เหตุถูกได้
เพราะเหตุ
โมเขากลัวลูกเอาไปเก็บค่ะโมเขากลัว
อะไร
เศษฝุ่นไหมคะลูก
ใช้ที่คีบดีกว่าอันตรายกว่า
นี่เอาทิชชู่ลูกเอาทิชชู่หนูใช้อะไรคีบคะเด็กจิ๋ว
ใช้อันนี้
เศษฝุ่นใช่ไหมคะ
มันกัดจนเปียกแล้วอะ
จิ๋วแบบนี้โม่มีความสุขดีค่ะแบบนี้ค่ะ
อยากอะไรไหม
เฮ้ยโมจิรอดได้ยังอ่ะไม่นั้นเราได้เอาโม่ไปอยู่รวมกับโมจิสักทียังไหมคะ
ขนาดลูกบอลยังออกไม่ได้เลยค่ะถ้ากระจีเอาหัวออกคงไม่รอด
เออเอาลูกบอลไปเทียบกับหัวจีได้ไหมคะ
คือหัวจีอะค่ะใหญ่กว่าลูกบอลขนาดลูกบอลยังไม่ได้เลยค่ะหัวใหญ่กว่าลูกบอล
ไม้ขนก็ฟูจริงๆกระโหลกเขาหัวเขาอาจจะเล็กนะ
ท่านผู้ชมคะ โอ้ เห็นแล้วค่ะคือลูกบอลให้โมเล่นนะคะ
บี้หมดมันบี้หมด
คือมันเล่นแบบนี้ค่ะ
ไม่ทำไมโม่ถึงทำแบบลูกบอลขนาดนี้คะเด็กจิ๋วคะ
<laughs> ไม่รู้
เล่นเบาๆไม่ได้เลยคะโม่คะ
<laughs> เดี๋ยวกะว่าจะยึดแล้วเนี่ย
ยึดเลยคะมันแตกแล้วให้เขาเพื่อคะ โม่ชอบกรงไหมโม่
ขอเล่นสายแค่ในติ๊กแฟนก่อนนะคะ
เราเอาโม่ไปในนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ